สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรสองตัวชุดเดียวนะครับ สูตรเข้ามาแล้วสามงวดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักแสนสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบหนึ่งครั้ง และบวกด้วยหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้เลขศูนย์นะครับ สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ และบวกหนึ่งคงที่นะครับ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับ เราก็ได้สองตัวนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ คือศูนย์กับหก นำมาจับประกบกันนะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ สามตัวบนออกหกหนึ่งศูนย์ครับ สองตัวล่างออกศูนย์หกนะครับ งวดนี้ก็เข้าที่สองตัวล่างนะครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือคิดแค่สามงวดนะครับ งวดก่อนหน้าถูกหรือไม่ไม่ได้คิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คิดระยะสั้นนะครับ งวดต่อมานะครับ รางวัลออกห้าหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งศูนย์นะครับ หลักแสนคือเลขห้านะครับ ห้าบวกกันสองครั้งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็ได้เลขหนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับ เราได้ศูนย์บวกหกเป็นหกนะครับ หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด ก็ได้เลขวิ่งสองตัวคือหนึ่งกับเจ็ดนะครับ จับประกบกันนะครับ ก็ได้หนึ่งเจ็ดนะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่สองตัวบนนะครับ คือหนึ่งเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับ รางวัลออกหนึ่งห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็ได้เลขศูนย์ สูตรที่สองนะครับ หลักพันคือเลขสาม สามบวกเจ็ดนะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้แปด ก็ได้สองตัวคือศูนย์กับแปดนะครับ จับชุดนะครับศูนย์ แปด ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกศูนย์ ห้า สาม แปด ศูนย์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในงวดวันที่สามพฤษภาคมนะครับ ผลรางวัลหกตัวออกสอง เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สามนะครับ หลักแสนคือเลขสองนะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสองนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราได้สองนะครับ สูตรที่สองนะครับหลักพันคือเลขแปดหลักร้อยคือเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยคือเลขสาม แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่งและหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับได้สองนะครับ หมวดนี้ได้เลขตัวเดียวนะครับคือเลขสองนะครับจะมาเบิ้ลสองสองหรือไม่นะครับต้องรอลุ้นนะครับ สองตัวชุดเดียวนะครับสองสองในงวดนี้นะครับ จะมาหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ ทีนี้พอได้เลขชุดเดียวนะครับเรามาดูสูตรวิ่งบนล่างสองตัวของเรานะครับ จากงวดที่ผ่านมาเราให้เลขเด่นไว้ที่ แปดกับสองนะครับ วิธีคิดนะครับก็คือใช้หลักร้อยบวกหลักสิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับแล้วบวกสี่แต้มนะครับขออภัยนะครับบวกสี่แต้ม จดไว้บวกห้านะครับบวกสี่แต้มนะครับ ศูนย์บวกห้าเป็นห้านะครับเราก็ได้ห้า บวกสี่แต้มนะครับเป็นเก้า เลขเด่นในงวดนี้นะครับก็คือห้ากับเก้านะครับ ถ้าห้ากับเก้ามาเราก็ลองนำไปจับกับสอง ก็ได้นะครับลองดูนะครับ ห้าสองนะครับ เก้าสอง ส่วนตัวกันนะครับก็จะเป็น ห้าหนึ่งนะครับ และเก้าหนึ่ง ตัวกันอีกสามตัวนะครับแปด สอง แปดหนึ่ง แปดห้านะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ เลขวิ่งนะครับห้ากับเก้านะครับ ส่วนชุดเดียวได้สองสองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สูตรก็คิดขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับสูตรชุดเดียวนะครับ ส่วนคนที่จะตามสูตรเก่านะครับ สูตรสามตัวนะครับ ก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับ อันนี้ผมคำนวณไว้เมื่อวานนะครับ แต่ว่าไม่ได้นำเสนอนะครับ ดูนะครับผม ผมคิดสูตรเก่านะครับ แต่บวกสูตรใหม่ขึ้นมาหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ คือหลักร้อยบวกหกนะครับ ก็จะได้เลขคือสูตรที่หนึ่งนะครับ เราได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรที่สองเราได้สองกับสามนะครับ สูตรที่สามเราได้ห้ากับหก และสูตรที่สี่นะครับ เป็นสูตรใหม่ได้หกกับเจ็ดนะครับ ก็จับคู่สี่ตัวนะครับ คือศูนย์ สอง ห้า หก ศูนย์ สอง ห้า เจ็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ศูนย์ สอง ห้า หก ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แล้วก็ศูนย์ สาม ห้า หก ศูนย์ สาม ห้า เจ็ดนะครับ ต่อไปก็เป็นศูนย์ สอง หก หกนะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ สาม หก หก ศูนย์ สาม หก เจ็ด ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง ห้า หก หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หก หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สาม หก หก หนึ่ง สาม หก เจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสี่ตัวนะครับ ทั้งสี่สูตรนะครับ จับชนทุกสูตรนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันนะครับ ครับก็ขอจบข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับหวยลาวนะครับและหวยรัฐบาลใน วันพรุ่งนี้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ